ทำไมผมถึงนก ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับทุกคน ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับบังเสือเช่นเคยนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ไปรวม Q and A มาแล้วนะครับทุกคนพี่เอามาได้มา เอ้ย ลิ้นพันกันพี่เอามาได้สิบคำถามนะครับทุกคนถ้า คนไหนที่ถามอะไรแบบที่แบบพี่ตอบไม่ได้นี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ก็เอามาแค่สิบคำถามจริงๆนะครับทุกคนก็ เนี่ยครับ จบเสร็จละอืม ก็ไปถามมาครับก็ขอบคุณคนที่ให้กำลังใจด้วยนะครับที่ผมเผลอไปลบคลิปนะครับ ก็ขอบคุณเพจอ่าคณะนักเรียนเบี้ยวด้วยนะครับ ไปดูเลยครับทุกคน คำถามแรกนะครับทุกคน โอ้โหอันแรกเขาก็ไม่ใช่คำถามละ เขาชื่ออะไรเนี่ยคิดแคทนะครับทุกคน เขาบอกว่าอืมเอาเป็นว่าสู้ๆนะคะให้ เป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณครับเออ นะครับคนที่สองนะครับ นิวอากอยนะครับ เขาบอกว่า ตั้งเป้าหมายไว้กี่ซับครับเดี๋ยว เป้าหมายไว้กี่ซับเอาตอนนี้ก่อนนะอยากได้สักประมาณสักพันหนึ่งอะครับทุกคนได้สักประมาณพันซับอะครับอืมคนที่สามนะครับเขาชื่อเลยไม่รู้อะไปอ่านเองแล้วกัน ทำไมผมถึงนก ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับทุกคน หยอกหยอก อ๋อ เราอาจจะแบบไม่ดีในสายตาคนอื่นนะครับทุกคนคุณต้องทำใจครับมาดูคำถามที่สี่เลยนะครับแต่คุณอะไรเนี่ยวู วูดี้เหรอ ข้าวมันไก่กับข้าวผัดกะเพรากับไข่ดาวผมหล่อไหมครับเฮ้ย คนละเรื่องเดียวกันมั่วแล้ว พอ ไปคำถามที่ห้าเลยไปเลยไปเลยจากคุณอะไรเนี่ย พลวัตหรือพลวัตเนี่ย อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน พี่เสือเคยกินเสือไหมครับ เคยกินครับผมเคยกินครับเสือร้องไห้ครับ <laughs> แล้วคำถามที่หกเลยนะครับทุกคน <laughs> คุณอะไรเนี่ย นอนเนนนอนเนนนอนเนน ระหว่างปะ ประยุทธ์เอ้ย ถามอะไรเนี่ยโอ้โห พากันเกมอีกแล้ว ไม่เอาไม่พูด คำถามที่เจ็ดนะครับจากคุณอะไรเนี่ย อะไรอะไปอ่านเองแล้วกัน ผมอยากถามพี่นะแต่พิมพ์ภาษาไทยไม่ อืม เอาใหม่เอาใหม่ พิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่ อ่านไม่ออกเลยอะ โหเล่นอะไรอ่ะ เครียดละเริ่มเครียดละ พี่เสือมีเมียกี่คนครับ จากคุณอะไรเนี่ยแคปอะไรไม่รู้ มีคนเดียวครับ มีหลายคนไม่ได้ครับ คำถามที่เก้าครับทุกคน พักผ่อนให้ครบ ฮะ พักผ่อนให้ครบสามมื้อดีอย่าง เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ โอเคโอเคโอเคดีครับดีครับ สุขภาพร่างกายมันแข็งแรงดีครับคำถามที่สิบแล้วนะครับทุกคน จากคุณอะไรเนี่ย คารา มิโล ไม่รู้อ่ะผมอ่านผิดด้วย เขาถามว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจ ที่ทำให้สร้างช่องนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือผมแบบ ยังไงอ่ะ ผมก็ดูยูทูบเบอร์หลายๆคนก็ไอดอลก็จะมีเป็นพี่ตานะครับมาในส่วนมากนะครับแล้วก็ King Sawyer นะครับทุกคนนั่นแหละครับแรงบันดาลใจที่ให้ผมทำ YouTube ขึ้นมานะครับทุกคน ก็มีแค่นี้จริงๆครับสิบคำถามนะครับทุกคน ถ้าอยากแบบถามใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เม้นต์กันมาได้นะครับทุกคนเหลือแค่นี้พอ นี่ก็นั่งจดนานเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรทำอีกละ โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเม้นต์ มาถามนะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน วันนี้ไปละ